สวัสดีครับ อยู่กับผมจันมารักไถซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ รีวิวตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ หรือว่าตัวเพิ่มน้ำหนักข้างหน้านะครับ ตัวเพิ่มน้ำหนักข้างหน้านะครับของ M60 นะครับ เพราะว่าเหล็กถ่วงจะไม่มีเหมือน M70 ขึ้นไปนะครับ M70 ขึ้นไปจะมีเหล็กถ่วงนะครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับ เวลาเราใส่หางที่หนักนะครับ หรือว่าเราไถขึ้นดอยนะครับ ข้างหน้ามันจะเบานะครับ สูตรของผมนี่ก็คิดเองนะครับ รถแถวบ้านผมก็ใส่ประมาณ 4-5 คันแล้วครับ จะมีตัวรับนะครับ เป็นเหล็กแผ่นนะครับ แล้วก็เราเอาแก๊สตัดนะครับ ตัดต่อนะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ จะไม่ทำให้มันขยับนะครับ ผมทำนี่ก็เป็นก้อนปูนนะครับ เราออกแบบจากไม้นะครับ ตีแบบกับไม้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าระยะเท่าไหร่ ความหนาเท่าไหร่ก็ทักเฟซผมมาก็ได้ครับ บอเบนปฏิภาณนะครับ ไม่หวงความรู้นะครับ ของผมนี่ใส่สี่ก้อนนะครับ ตัวข้างบนนี่จะเล็กนะครับ ข้างล่างนี่จะมีสองก้อนนะครับ หนึ่งก้อน สองก้อนนะครับ สามก้อนนะครับ สี่ก้อนนะครับ ของผมใส่สี่ก้อนนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 100 ถึง 100 กว่านะครับ เกือบๆ 200 ครับ ข้างบนนี่จะเล็กกว่านะครับ ข้างบนนี่จะเล็กกว่า ข้างล่างนี่พื้นที่มันมีเยอะครับ แต่ข้างบนนี่มันจะติดกับสายไฮดรอลิกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่มี M60 นะครับ หรือว่ารถเล็กๆนะครับ รถรุ่น L นะครับ ทำตามได้ครับ ไม่หวงความรู้ครับ ข้อดีก็คือเวลาเราดันนะครับ ดันหญ้าหรือว่าดันดินนะครับ ล้อหน้าจะไม่ลอยนะครับ จะเข้าดินดีนะครับ หรือว่าเวลาเราดันหญ้า ล้อหน้าก็จะไม่ฟรีเยอะนะครับ ดันดินก็จะไม่ฟรีเยอะนะครับ มันจะเป็นตัวเพิ่มน้ำหนักนะครับ เวลาดันนานี่กดเลยครับ รถเอาเกือบไม่ไหวนะครับ เพราะน้ำหนักเยอะครับ แต่ถ้าจะใส่เหล็กถ่วงของ M70 นี่ใส่ไม่ได้นะครับ ช่องของ M60 หรือว่ารถรุ่น L นี่มันจะแคบกว่านะครับ จะสั้นกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็ ความรู้ของใครๆหลายๆคนครับ ถ้ายังไงก็ทำตามผมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ สั้นๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ